The Voice Kids Presented by True Online สนับสนุนโดย สุกี้ MK Voice Waffle การแข่งขันในรอบ Blind Auditions ยังคงดำเนินต่อไปอย่างสนุกสนาน เหล่าโค้ชยังคงเฝ้ารอน้องๆที่มีความสามารถ มาโชว์ศักยภาพบนเวทีแห่งนี้ โดยผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป หนุ่มร็อกตาหวานที่ขอมาสานฝันในการเป็นนักร้องอาชีพ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพงษ์รัชตะ ชัยศิวามงคล ชื่อเล่นชื่อภูมิ อายุ 13 ปี ชั้นม.1 ครับ
น่าคุ้นๆ
<laughs> ครับ
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วครับ
แล้วโค้ชไม่หัน
ครับผม
<laughs> รู้สึกไงบ้างโค้ชไม่หัน
ก็รู้สึกว่าเฉยๆครับไม่เท่าไหร่เพราะว่าคิดไว้แล้วว่ายังไงก็
เฉยๆเหรอ
ต้องมาอีก
ได้ยินว่าหัดร้องแบบร็อกอะอ้าอ้าอ้าอย่างเงี้ยอะ
วากใช่ไหมลูกเรียกว่าวาก
วากวากยังไง ไหนทำให้ดูดิ
ทำไม่เป็นครับ
ทำไม่เป็นเฮ้ยไม่ได้ดิชาวร็อกมันต้องวากเป็นดิ
เคยฝึกครับแต่ไม่อยากทำแล้ว
โดนแม่สกัดซะก่อน
โดนแม่สกัดโอ้โห
แม่หนวกหูรำคาญ
<laughs> แล้วเตรียมเพลงอะไรมาครับ
ปีนี้ก็เตรียมเพลงทำได้เพียงครับ
ทำได้เพียงของ
ของ 25 hours ครับ
โอ้โห
ก็เนื้อหาเพลงมันจะเกี่ยวกับความรักที่แบบยังทำใจไม่ได้เสียคนรักไปตอนร้องคิดถึงพ่อครับ อยากร้องเพลงนี้ให้พ่อฟังครับ คราวนี้ก็หวัง ก็แอบหวังนะครับ ถ้าเชื่อว่าตัวเองทำได้ มันก็ต้องทำได้ครับ
นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย อยู่กับเวลา ที่มันยังหมุนให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไป เพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลา แล้ว เธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัว ใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับเด็กชายพงษ์รัชตะชัยสุวามงคลครับผม
ฉะฉานมากภูมิตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
13 ปีครับ
ภูมิตื่นเต้นไหมคะ
มากมากครับ
มากเลยนี่ขนาด
ไม่คิดว่า ร้องมาครึ่งเพลงไม่คิดว่าจะมีใครหันมาแล้ว
เออ
ต้องถามพี่ๆที่เห็นว่าพี่ มีอาการยังไงบ้างคือต้องบอกว่าเสียงร้องของภูมิทำให้พี่ขนลุกแต่ที่ทำให้ต้องกดทันทียั้งใจไว้ไม่อยู่ก็คืออารมณ์ของเพลงในตอนท้ายทำได้ดีมากนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่จะบอกว่าการที่เลือกเพลงของศิลปินวงนี้มาร้องอ่ะมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยนะแต่ว่าน้องเอามาร้องแล้วมันเป็นสไตล์อ่ะที่เป็นของตัวเองคือวิธีการเอื้อนเสียงอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งความนุ่มนวลแล้วก็จะมีทั้งความแบบคมเข้มพร้อมๆกันพี่ก็รู้ตะลึงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยยินดีด้วย สู่บ้านหลังใหม่
ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับครับทีมรัดเกล้านี่พี่มีแก้วน้ำให้น้องภูมิ เอาไว้ใส่น้ำทานนะครับนักร้องต้องทานน้ำเยอะๆรู้ไหมครับเก่งมากเลยครับคนเก่ง
เย้ สุดยอดเลยลูกสุดยอดเก่งมากเก่งมากลูกมีสมาธิดีมากเลยเก่งมากครับเก่งมาก
ครับเป็นไงลูกฮะเอ้ยสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
เต้นมากเลยครับ
แล้วบอกว่าจะร้องให้ใคร
ร้องให้พ่อครับ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วบอกป้าด้วยนะ
ผมทำได้แล้วนะป้า
โอเคโอเคคนเก่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญยิสาคงดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิกกี้ อายุ 14 ปีค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่จะขึ้นเวที Blind Audition เป็นเด็กสาวจิตใจดีที่มีน้ำเสียงกินใจ
กิจกรรมที่ชอบทำใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่า เล่นดนตรีค่ะ เล่นกีตาร์ แล้วก็ไปเปิดหมวกค่ะ
เล่นดนตรีเปิดหมวกด้วย
ใช่
แล้วทำอะไรครับเราเล่นอะไร
ของหนูเล่นดนตรีกีตาร์ค่ะแล้วก็ร้องเพลงใช่
เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง แล้ว
ส่วนน้องชายมังกรตีกลองค่ะ เริ่มต้นคุณแม่ค่ะ ไปขายของ แม่ก็เลยว่าเอาลองดูไหมอยากฝึกประสบการณ์ตัวเอง ในเมื่อมาด้านนี้แล้วก็ต้องทำต้องลองดูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะนำเงินนะคะที่มิกกี้ได้เปิดหมวกเปิดกล่องเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมิกกี้ก็จะเอาไปมอบให้กับผู้ป่วยไร้ญาติตามโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าผู้ด้อยโอกาสด้วย
สุดยอดมากๆดีงามมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ลูกไปถึงฝัน แต่จะได้เท่าไหร่แค่ไหนทุกอย่างให้เป็นเก็บไว้เป็นประสบการณ์ เพื่อจะดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า
ก็ หนูก็หวังไว้ว่าแบบเข้ารอบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โค้ชคะ หันให้หนูหน่อยหนูก็อยากจะเข้าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในนั้น
ขยะในถังที่ตั้งริมทาง เด็กหญิงปรางกำลังคุยเคีย เป็นประจำหน้าบ้านผัวเมีย ที่นั่งดูเหมือนพลเมืองดี ขยะในถัง ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด ว่าต่อเติมเพิ่มความฝัน ทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยๆค่อยๆคุยเคีย ยังไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไยหรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา
ตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยๆค่อยค่อยคุย เคีย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงบุญยิสาคงดี ชื่อเล่นชื่อมิกกี้ค่ะ
มิกกี้ มิกกี้อายุเท่าไหร่คะ
14 ค่ะ
พี่ขอถามส่วนตัวนิดนึงได้ไหมคะ มิกกี้มีชีวิตที่ยากลำบากหรือเปล่า
ก็เคยผ่านจุดๆนั้นมาค่ะ
ถึงขนาดต้องไปไม่ขนาดคุ้ยเขี่ยขยะใช่ไหมลูก
<laughs> ก็อาจจะเคยมีบ้างค่ะ
อ๋อ น้องเข้าใจอารมณ์เพลงแล้วทำให้พี่ รู้สึก สงสาร น้องที่เขา อยากได้ตุ๊กตาตามที่น้องร้องเลยจริงๆนะ รู้สึกว่า สงสารมากชอบที่น้องเปิดใจ ร้องเพลง พูดตรงๆเลยคืออยากได้มิกกี้เข้ามาอยู่ในทีม เพราะว่าคนที่ถ่ายทอดออกมาด้วยหัวใจ พี่มั่นใจว่าจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนฟัง
ขอบคุณค่ะ
เราไปทำด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
มิกกี้ครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะจ๊ะ
คือเพลงนี้ค่ะ เป็นเพลงของเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเขามีความฝันที่เขาอยากจะได้ เป้าหมายของเขาคือตุ๊กตาหรือไม่ก็อย่างอื่นๆใช่ไหมคะ ในสังคมของเราก็มี น้องๆเด็กๆแบบนี้ก็อยู่ก็มากพอสมควรนะคะมิกกี้ก็เลยอยากจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ให้กับทุกๆคนได้แบบรู้ถึงความรู้สึกของน้องๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
งดงามมากงดงามมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่พี่ถามเนี่ยพี่ต้องการชื่นชมนะ ในเมื่อ จิตใจเราสวยงามเราก็อยากจะถ่ายทอด ความรู้สึกของเราผ่านทางเสียงเพลง แล้วก็ทำได้ดีมากเลยคำที่พี่รู้สึกว่า สนใจมากสุดคำว่าคุย คุยเขี่ยคำสุดท้ายลองดูสิคุยเขี่ยน่ะลองสิ
คุย เคี
โอ้ยมันคุยจริงๆมันคุยเขี่ย
ย
ยอดมาก
จริงๆเลยนะ
คือ น้องเป็นคนที่ทำให้พี่หัวใจเต้นแรงเข้าใจความรู้สึกของที่เราเคยลำบากมาก่อนแล้วก็ทุกวันนี้เรา แบบรู้สึกว่าดีขึ้นความรู้สึกพวกนี้มันอาจจะฟังดูโหดร้ายเนาะแต่ว่าต้องขอบคุณมันนะเพราะมันทำให้น้องร้องเพลงนี้ได้ perfect มากอะ แล้วก็พี่เป็นคนที่เชื่อในเรื่องเรื่องหนึ่งว่าความเรียบง่ายอะคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องว่าอยากให้น้องมาอยู่กับพี่ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกแบบเดียวกันเลยเพราะว่าพี่ก็ผ่านแบบชีวิตที่ไม่ได้สบายมากมาเท่าไหร่ก็เข้าใจความรู้สึกแล้วก็อินอะฟังแล้วก็อินไปด้วยกับน้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ติ๊กคะหนูมีมุกสุดท้ายที่หนูเตรียมมาค่ะเมื่อกี้น้องเขาร้องว่าเขาอยากได้ตุ๊กตาใช่ไหมคะ แต่หนูค่ะ อยากได้น้องมิกกี้มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้น้องมิกกี้
เสียงไม่ดังใช่ไหมคะ
เสียงไม่ดัง
พี่เนี่ย แม้ข้างนอกจะไม่งามแต่ข้างในพี่เนี่ยจิตใจพี่งามมาก จริงๆ พี่งามภายในค่ะ พี่ทำเต็มที่ให้มิกกี้นะคะ
หนูขอเลือก